ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านทุกท่านกันด้วยและกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX นะอยู่เกม Infestation SEA ของเราอีกแล้วครับผมล่าบอสอีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นเมืองนอราดนะครับซึ่งเป็นไออ่าเป็นตัวหลักเลยอยู่นอราดตลอดตัวเนี้ย นะครับฟาร์มของเอาของเข้าคลังนะวันนี้ล่าบอสกันหน่อยครับเมื่อช่วงเช้าผมเล่นช่วงประมาณ สิบโมง สิบเอ็ดโมงนะเข้าเซิร์ฟ No พี เค ยังมีบอสให้ยิงอ่ะทุกคนคือตอนเช้าคนเล่นน้อยมากนะครับตอนนี้ก็ตีสี่ตีสี่ครึ่งนะครับเกือบตีห้าแล้วอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่านอราดเราจะได้ยิงบอสกี่ตัวนะจะโดนลูดไหมแต่ว่าคนอยู่นอราดเนี่ยเล่นนอราดกันเยอะมากนะครับเมืองที่เล่นเยอะเลยคือนอราดกับแอร์พอร์ตนะครับ คือเข้าไปไม่ไม่ค่อยได้ยิงบอสเลยนะครับส่วนมากย้ายเซิร์ฟกันจะมากกว่าอ่ะเตรียมกระสุนไปประมาณนี้นะครับมี จี สามสิบหก เนาะมีสองแม็กนะครับแล้วก็ เอ เค แม็กอันนี้อีกสิบเอ็ดแม็กแล้วก็แม็กร้อยนัดสองแม็กนะครับเป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ยห้าร้อยนัดแล้วแล้วก็แม็กอ่าปืนอันนี้อีกสี่แม็กสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยนัดแม็กไซก้าอีกสี่แม็กนะครับโดยประมาณนี้นะครับน่าจะยิงได้ประมาณเจ็ดตัวนะสำหรับคลิปนี้ เจ็ดแปด ตัวเลยแหละนะครับหรืออาจจะฟาร์มกล่องจากนอราดได้ปืนอีกก็น่าจะได้เพิ่มบอสอีกแต่ว่าอันตรายอยู่พอสมควรนะสำหรับนอราดนะครับ โอเคเดี๋ยวไปชมกันว่านอราดจะให้อะไรกับเราบ้างในคลิปนี้ทุกคนไปนี่ข้างบนมีกล่องด้วยครับทุกคน เดี๋ยวไปเก็บกล่องก่อนแล้วกันฟาร์มกล่องไปด้วยครับคลิปนี้ นอราดเราจะไม่ยิงบอสแค่แค่บอสเสมอไปนะครับนอราดว่ามันมีกล่องให้เก็บหลายจุดมากๆเจอปืน จี สามสิบหก อีกหนึ่งกระบอกด้วยนะ ปึ๊บโอ้โห อ๋อปืนนี้อีกแล้วปืนที่คนตามหาเยอะมากในกลุ่มตอนนี้ปืนเนี้ยเซิร์ฟนี้เหมือนจะไม่มีว่ะทุกคนเข้ามาเซิร์ฟแรกก็ไม่มีแล้ว นอราดคนเยอะนะครับคนเล่นเยอะมากโอเคตรงนี้มีกล่องด้วยครับ มีบอสให้ยิงแล้วก็เก็บกล่องไว้ก่อนอุ้ย พี เค เอส ตรงนู้นก็มีครับ โอ้ตรงนู้นอีก กล่องเยอะเลยครับ เก็บกล่องไว้ก่อนเนาะ ปึ๊บ เอ เค เอส อืมสามกระบอกแล้ว โอ้ตรงนี้ก็มี มีทุกจุดเลยปุ้นนี่ ปึ๊บ เอ็ม พี เจ็ด มาตัวแรก จะโดนรูดปะเนี่ย มีคนอยู่ในเซิร์ฟอยู่นะคนหนึ่งไม่รู้ว่าเขาอยู่ เซิร์ฟนี้หรือเปล่า เอ้ยไม่ไม่รู้ว่าเขาอยู่เมืองนี้หรือเปล่า เจอคนแค่คนเดียวก็อย่าอุ้ย ไอ้เชี่ย โอ้โห เกือบตุยฮะ เหี้ยใส่กระสุนอีก กำลังพูดเลยเจอคนแค่คนเดียวก็อย่าประมาท เอ้าเขาตายบอส ตายบอสครับทุกคน ใช่ไหม ออกไปแล้ว เดี๋ยวต้องรีบยิงบอสแล้ว โอ้โห เพิ่งพูดเลยเมื่อกี้ เจอคนแค่คนเดียวก็อย่าประมาท แม่งมาปุ๊บเลย เกือบตายครับเมื่อกี้หน้ามืดเลย ได้เงินครับกองแรก โอเคเขาเข้ามาแล้ว พันหก เดี๋ยวดูวิ่งไปดูปืนเขาก่อนดิ มีปืนอะไรมั่ง ให้เก็บมั่ง อู้เดี๋ยวผีเยอะมากเลยวะ เขาน่าจะเกิดฝั่งนี้แหละ พี เค เอ็ม โอ้โห เก็บไม่ได้ เป่าเต็ม แม็กเต็มด้วยเนี่ย พี เค เอ็ม เสียดายของตรงนั้นว่ะ มาทางไหนเอ่ย ข้างหลังหรือเปล่า เอ้ย เหมือนมีผีวิ่งว่ะ อ๋อ ฝั่งนู้น ฝั่งนู้น เห็นแล้ว เจอแล้ว เอ้ย หายไปไหนวะ ตายยังอะ ไม่ตายมั้ง แม่งแอบนานเลยทีนี้ ไม่ได้ไปไหนหรอกกูอะ ดูทรงแล้ว เสียเวลามาก คลิปฟาร์มแล้วเนี่ย ไม่ใช่คลิปบวก ฮัลโหล ถ้าจะบวกก็ออกมาเลย เอาไป ไปเซิร์ฟดีกว่า โดนตุ๋ยตูดไปหนึ่งตั้งแต่เซิร์ฟแรกที่เข้ามาเลยครับ ยังดีที่ไม่ตาย เกือบหลับแต่กลับมาได้ครับ เซิร์ฟนี้ไม่น่ามีอะไรแล้ว กล่องก็ไม่น่ามีให้ฟาร์มแล้ว มีร่องรอยของคนฟาร์มไปเมื่อสักครู่ โอเค ข้างบนมีกล่องอยู่ครับ เดี๋ยวเก็บกล่องก่อน แต่กระเป๋าจะเต็มแล้วเนี่ย สี่สิบสามกิโลแล้ว อีกแค่เจ็ดกิโล หกจุดหกจุดเจ็ดกิโล เอ เค เอส โอเค ข้างบนนี้มีกล่องอีกครับ เฮ้ย เซิร์ฟนี้น่าจะมีบอสอยู่นะเนี่ย มีกล่องครบทุกที่เลย เอ็ม สี่ Semi ของดี เดี๋ยวดูบนหอคอยต่อครับ หอคอยน่าจะมีนะ นี่ไง มีอยู่ แต่อยู่ข้างล่างว่ะ ไปอยู่ทำไมตรงนั้นน่ะ เธอไปทำอะไรตรงนั้น อุ้ย ผีก็เยอะชิบหายเลย ปึ๊บ ได้ไหนครับ พอดีเปลี่ยนพอดีน่าจะโดนยิงหัวผมอยู่ อ้าวไม่โดนเหรอ นึกว่าจะพัง เกาะเหลือสามห้าทิ้งไป โอเค ตรงนี้ก็มี เอ เค เอส อีกแล้ว งั้นเอา เอ็ม สี่ เอ็ม สิบหก เอ็ม สี่ เซมิมาดี ถึงจะคุ้ม มีหรือเปล่า น่าจะมีอยู่นะ ดูทรงแล้ว ของครบทุก ทุกที่ขนาดนี้ มีเถอะ ยิ่งอันตรายอยู่นอราดเนี่ย เอ้ย ตบโดนเฉย เอ้า ชิบหายแล้ว <laughs> ตรงนั้นก็มีครับ แต่ไม่มีบอสหรอวะ เอ้ย ไม่มีว่ะ มีกล่องครบเลยนะ ตรงนั้นก็มีกล่อง เอ็ม พี เจ็ด ไม่น่าเชื่อว่าจะไม่มีกล่อง เอ้ย ไม่ใช่ ไม่มีบอส ไม่มีกล่องอะไรล่ะ กล่องอยู่ครบทุกที่ขนาดนี้ มานอร่าเนี่ย นี่แหละนะครับ ไม่ค่อยได้ยิงบอสหรอก ฟาร์มแต่ผี คนเล่นเยอะนะครับ อย่างที่บอกไป โอ้โห กล่องตรงนู้นก็มีอีก กระเป๋าเต็มแล้ว เก็บไม่หวานไม่ไหวแล้ว <laughs> ประเด็นอะ ประเด็นคือกล่อง เอ้ย คือกระเป๋าเต็มหมดแล้ว วิ่งเก็บกล่องอยู่เนี่ย บอสยังไม่ได้ยิงเลย เอ้า บอสเกิด ชิบหายแล้ว เดี๋ยวรอมันวิ่งไปก่อน โอเค น่าจะทันอยู่ มาเร็วจัด โอเค พี เค เอ็ม ไปก่อนเลย ปืนฟรี น่าจะร้อยนัดก็ตายแล้วแหละ สำหรับ พี เค เอ็ม โอเค ตุย สกาครับ เยี่ยมยอด ต้องแบบนี้เซ่ กำลังจะดิสพอดีเลย ดีนะผมไม่ดิสตรงข้างล่างอะ ถ้า ถ้าผมไม่เห็นกล่องข้างบนนะ ผมดิส ดิสข้างล่างไปแล้วนะทุกคน ดี ไอ้กล่องมันมา drop ช่วยเราพอดีครับ เอาเต็ม ถ้ากล่องข้างบนไม่ drop นะ เมื่อกี้นะ ผมน่าจะดิสข้างล่างไปแล้ว น่าจะโดนบอสตบตายไปแล้ว มีอยู่ โอเค เยี่ยม วิ่งมา ต่อด้วย เอ เอ อีโบะไปเลย เอ้า เอ เอ สองสามนัดตายครับ อะไรวะเนี่ย ได้อะไรอ่ะ ได้เงิน ได้เท่าไหร่เนี่ย ได้พันห้า โอเค ข้างบนสองกล่องเลยครับ ปึ๊บ เอ เค เอส มาอีกหนึ่ง ปั๊บ เต็ม ปั๊บ เต็ม อ่ะ ทิ้งไหนก็ไม่ได้อีก เอ เค เอส ไป ปั๊บ เต็ม เฮ้ย พี เค เอ็ม ปะเนี่ย สี่สิบสาม ยังไม่ได้หรอ ปัดโท ปัดโท พี เค เอ็ม จริง โอ้ย ปืนที่เตรียมมาแทบไม่ได้ใช้ครับ แม็กเต็มด้วยครับ โอ้ สองกล่อง เซอร์ไพรส์ VSS ขาวมาอีกแล้ว ปึ๊บ มีด ลืมไปดูข้างหลังเลยว่ะ ข้างหลังเมืองนู่น ตรง ตรงโดมอ่ะ มีอยู่หนึ่งกล่องนะ แล้วก็ในโดมอีกหนึ่งกล่อง โอเค มีบอส โอ้ แต่บอสอยู่ใกล้มาก โอ้ โดนหวดไปหนึ่ง มา พี เค เอ็ม อีกที ก็ขยันมานะ หรือว่าจะถอดเอาแค่แม็กไว้วะ เออ ใช้ปืนที่เตรียมมาก่อนดีกว่าไหม ผมว่า โอเค ตุย นะ เหลือตั้งเก้าสิบเอ็ดนัด เยอะมาก ได้สกาครับ โอ้โห แต่เก็บไม่ได้เนี่ย เอ้ย เก็บได้เฉย โอเค สกาสองกระบอกครับ เอ็ม สี่ เซมิเป็นของขวัญจากกล่อง ไม่น่าเก็บกล่องได้แล้วแหละ เสียดายอยู่เหมือนกัน นะ เดี๋ยวย้ายเซิร์ฟยิงบอสต่อเลยครับ เพราะว่ากระเป๋าเต็มแล้ว กล่องเก็บไม่ได้แล้ว เสียดายมาก มานอราดต้องเก็บกล่องให้ครบทุกจุดนะทุกคน มันมีลุ้นปืนดีๆอยู่นะ เออ พอขายได้ทำกำไรทำเงินได้นะครับ เดี๋ยวตอนที่ผมวิ่งฟาร์มกล่อง น่าจะไม่ได้ตัดให้ดูทุกกล่องนะ ว่าได้อะไรบ้าง เดี๋ยวค่อยไปสรุปทีเดียว เดี๋ยวจะตัดแค่ตอนยิงบอสแล้วกันนะทุกคน เพราะว่าคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ เดี๋ยวตัดแค่ตอนยิงบอสแล้วกัน คลิปเก็บกล่องอาจจะไม่ได้ตัดให้ดูแล้วนะครับ อ่ะ ได้ระบายปืนออกสักทีโอ้เหลือ เหลืออีกเยอะเลยครับ โอเค ตุย ได้สกาครับ โอ้โห เอาเรื่อง อ้าว จะปั๊มยาเฉย จะยิงไซก้า ตุยฮะ ได้เงินเหรอ อ้อ ได้ซีแม็กครับ โอเค ทุกคน ไปเซิร์ฟต่อไปกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งฟาร์มกล่อง โอเค ทุกคน คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ มีบอสให้ยิงแค่สามตัวเอง ย้ายเซิร์ฟจนดูนะครับ กระเป๋าจนเต็มแล้ว เก็บอะไรไม่ได้แล้ว ตอนนี้เหลือแค่ จี สามหก นะที่เตรียมมานอกนั้นเหลือแค่แม็กเลย แม็กแทบไม่ได้ระบายเลยนะครับ แล้วก็ได้แม็กมาเพิ่มด้วย โอ้โคตรอิ่มนะครับ นี่ขนาดแบบเตรียมแม็กมาไม่ได้เยอะเลยนะ อันนี้สิบแม็ก จี สามหก สองแม็กนะครับ อันนี้สองแม็ก เอ้ย อันนี้สามแม็ก เฮ้ย เดี๋ยวผมเอาปืนนั้นทิ้งอ๋อ นี่นี่นี่ สามแม็กนะครับ แล้วอะไรอีก อันนี้สองแม็ก แค่นี้เลยนะที่เตรียมมาดูเต็มแล้ว ไม่มีบอสให้ยิงเลยนะครับ ถึงมีก็ตามนั้นนั่นแหละนะครับ ดูครับปืนที่ได้สุ่มกล่องจากกล่องเลย อาจจะตัดตอนสุ่มกล่องนะ คลิปนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สกา ห้ากระบอก เอ็ม สี่ เซมิ สามกระบอก เป็นแปดกระบอกครับทุกคนเต็ม เก็บอะไรไม่ได้เลยตอนเนี้ย เออ แล้วก็ได้ ซี แม็ก มาอีกหนึ่งนะครับ ได้ยิงบอสแค่กี่ตัววะ สกา drop จากบอส สองกระบอกใช่ไหม ซี แม็ก หนึ่ง เงินอีกหนึ่งหรือสองวะ น่าจะได้ยิงแค่สี่ห้าตัวนะคลิปนี้นะ โอ้โห นอราดดุจริงครับ กระเป๋าจนเต็มแล้วอ่ะทุกคนทิ้งแล้วทิ้งอีกกับปืนที่เตรียมมา น่าจะมีกระเป๋าที่ใหญ่กว่านี้เนาะ สกาที่ได้นี่ไม่ได้จากบอสนะ ได้จากบอสแค่สองกระบอกใช่ไหม สองหรือสามวะนอกนั้นได้ได้จากกล่องหมดเลยครับ สกา drop ของดีมากนอราด drop จากกล่องหมดเลยนะ สกานะ ที่เหลือนะ ได้จากบอสแค่สองตัวเองนะครับ เอ้า ไอ้เหี้ยหายต่อหน้าต่อตา กำลังจะเก็บได้พอดี พี่ก็หายเร็วเกิน <laughs> เหมือนไม่ได้ยิงบอสอะคลิปเนี้ย ฟาร์มกล่องอย่างเดียว คอนเทนต์อาจเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชม กระเป๋ามันเต็มเร็วเกินอะ เก็บปืนได้แปดกระบอกนะครับ แบ่งเป็นสกาห้า อุ้ยได้สองร้อยดอลเลยเหรอ ได้เยอะจัง ไม่เคยเจอเยอะขนาดนี้ ปกติได้สามสิบสี่สิบดอลนะครับ แบ่งเป็นสกาห้ากระบอกนะครับ แล้วก็ เอ็ม สี่ เซมิ สามกระบอกนะครับ drop จากบอสแค่สองกระบอกนะสกา แล้วก็ซีแม็กหนึ่งครับ โอเค ประมาณนี้แหละทุกคนคลิปนี้นะครับ ไม่มีอะไรแล้ว กระเป๋าเต็มเก็บอะไรไม่ได้แล้ว ย้ายเซิร์ฟจนเหนื่อยเลยแหละคลิปเนี้ยนะครับ แต่ได้ยิงบอสแค่ไม่กี่ตัวนะ จำได้ว่าได้สกาสองกระบอกถ้าจำไม่ผิดนะ สกาสองได้ปืน อ่า อาร์ เอ ซี Max เนาะ เป็นสามได้เงินจากบอส ไม่แน่ใจว่าหนึ่งตัวหรือสองตัวนะครับ คลิปนี้อ่ะ ถ้าเท่าที่ผมจำไม่ผิดน่าจะได้ยิงบอสประมาณ สี่ถึงห้า ตัวเองนะครับ เซิร์ฟไหนไม่มีบอสให้ยิงผมก็วิ่งเก็บกล่องทั่วเซิร์ฟเลยนะครับ บอสก็ยังไม่เกิดไม่มีบอสให้ยิงแล้ว เอ็ม สี่ สามกระบอกจากกล่องเหมือนกันครับ อ่ะ ทำการบ้านหน่อยแล้วกันนะ คลิปหน้าไปนอลาดกระสุนไม่ต้องเตรียมแล้ว <laughs> เตรียมไปสักสามร้อยสี่ร้อยนัดนะ กระสุนเต็มเร็วมาก หรือไม่ก็เอาตู้ไปตั้งด้วยนะครับ เอาตู้ไปตั้งที่นอลาดด้วย เออ คงดีเหมือนกันนะครับ ฟาร์มอิ่มๆเลยนอลาด สงสัยต้องเอาไปตู้ เอาตู้ไปตั้งแล้วแหละ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับล่าบอสฟาร์มกล่องเมืองนอลาด อิ่มโดยที่เราแทบไม่ได้ใช้กระสุนที่เตรียมไป โคตรอิ่มบอกเลยคลิปนี้นะครับ ฝากด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย จุ๊บๆ ไปแล้ว